อเมริกาเนี่ย ค้นพบบางสิ่งบางอย่าง ตอนที่เขาไป landing รัสเซียก็เช่นกัน เขาไม่เลือกที่จะกลับไปที่นั่นอีก เพราะไปเจอสัญญาณบางอย่างที่รู้สึกว่า inappropriate หรือไม่เหมาะสมที่จะกลับไป ใช่ครับ น่าสนใจมากๆเนอะแล้วเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งคืออารยธรรมที่เรียกว่า Tartarian Tartarian เนี่ยนะครับ ในยุคของอารยธรรม Tartarian เนี่ยนะครับ ทุกๆคนได้ใช้ free energy ครับ free energy หมายความว่าใน timeline timeline นั้นของโลกไม่ถูกพูดถึง ไม่ถูกบันทึกเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ในไทม์ไลน์นั้นนะครับ ถ้าเราเคยเห็นภาพขาวดำหรือคลิปต่างๆ เนี่ย รถต่างๆที่วิ่งนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมัน ไม่ต้องใช้แก๊ส ใช้พลังงานที่ลอยอยู่ทั่วไป เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ครับเขาเรียกว่า free energy มันฟังดูแบบไกลตัวมาก ใช่ แต่สำหรับคนที่ศึกษาแบบผม และรู้จัก Tartarian เนี่ย จะบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องแปลก เพียงแต่ว่ามันเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่มันไม่อยู่ในหลักสูตรการศึกษาของทุกๆคนแค่นั้นเอง Free Energy ในยุค Tartarian เป็นไปได้เหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก เป็นไปได้ยังไง มีครับ ศึกษาดีๆนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ เอ่อ โอเค อันนี้ออกไปไกลนิดนึงเนาะ แต่ฟังสนุกมาก โอเค คืออย่างนี้ครับ